Sana Sana all.
F four Thailand Boys Over Flowers
Streaming every Saturday nine thirty p m
on I one T F C Salamat Kapamilya.
บอกว่าแถมยังไปเซอร์ไพรส์ถึงโรงพยาบาลด้วย
ใช่ใช่จริงๆผิดแผนนิดนึงครับจริง ๆ เรา เราไม่ได้ตั้งใจจะไปสบายที่นั่นแต่ว่าด้วยช่วงนั้นแบบน้องไม่สบายพอดีแล้วเราก็ด้วยคิวด้วยอะไรเงี้ยเราเราเราว่างแค่วันนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยอ่ะงั้นไปหาที่โรงพยาบาลเลยดีกว่าได้ไปเยี่ยมมันด้วยครับ
ตอนตอนที่เห็นที่เขาแบบของที่เอามาให้แล้วเป็นไงบ้างความรู้สึกแรกเราเป็นไงบ้าง
ดีใจครับดีใจคือมันเป็นของที่เราอยากได้อยู่แล้ว แล้วเราได้ใช้ทุกวันอยู่แล้วครับ แล้วก็เหมือนเขารู้ใจอ่ะแล้วก็เอามาให้ผมได้ก็ดีใจมากขอบคุณมากครับ
รู้รู้สึกถึงความใส่ใจของคุณไปไหมคะ
อะไรครับ
รู้สึกถึงความใส่ใจของไหมเก็บรายละเอียด
ไม่ก็คือเราก็ใส่ใจกันอยู่แล้วหมายถึงว่าเราก็คอยดูอยู่แล้วว่าเออมีอะไรช่วยเหลือกันเราก็ช่วยเหลือกันตลอด
อยากได้รถเหมือนกันช่วงนี้
แล้ววินถ้าเกิดต่อไปงานของ
เนี่ยเดี๋ยววันเกิดปลายปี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 เตรียม
ต้องยิ่ง
บอกไว้
ใหญ่กว่าไหม
ต้องมีต้องมีการตอบแทนกันไหมเออ
เดี๋ยวต้องหาก่อนหาก่อนว่าคือเป็นอะไร
พี่ไบร์ทบอกได้เลยนะว่าอยากได้อะไร
อยากได้รถครับ
ไม่ต้องบอก
อันนี้บอกลอยๆหรือว่า
บอกตรงๆเลยครับ
만큼 더 짙어질 거야. 저 달에게 물어봐. Tell me now how you do it. 나의 밤은 너로 가득해. Tell me now I wanna be your moon. 아직 서툴고 모자라단 걸 잘 알아. 그래도 난 손을 내밀어 볼게. 저 달은 너에게 가는 문일 거야. I wanna be your star. 오늘 하루는 어땠는지 궁금해. 난 매일 Oh, starry night. 너의 웃음을 지켜주고 싶어. 허락해 줄래 yeah. 네 생각에 밤은 더 깊어지는 걸. 너에게 스며들어가. 기다린 만큼 더 짙어질 거야. 저 달에게 물어봐. Tell me now how you do it. 나의 밤은 너로 가득해. Tell me now I wanna be your moon. 아직 서툴고 모자라단 걸 사랑 그래도 난 손을 내밀어 볼게. 또 다른 너에게 가는 문일 거야.
สนุกใหม่จาก CathyDoll CathyDoll With C Water Tint ด้วยวิตามินซีบำรุงริมฝีปาก พร้อมเติมสี ติดทนไม่ติดแมส CathyDoll Wanna Shine ลิปสติกสีปากฉ่ำ บำรุงปากวาวสีสวย CathyDoll Hyaluron Lip Moist ลิปไฮยา ปากจือ สีชัด บำรุงลึกล็อกความชุ่มชื้น ให้ปากอวบอิ่มเสมือนเติมฟิลเลอร์ เย็นสบายปาก CathyDoll Skin Fit Jelly Blusher Blush On เนื้อเจลลี่ แนบผิว soft touch สีชัดติดทน CathyDoll Air Relax Lip Blur นวัตกรรม Spa Color Pigment เม็ดสีพิเศษ เนื้อเบา สีชัด ปากไม่คล้ำ เบลอร่องปากเนียนสนิท ปากแก้มละมุนต้อง CathyDoll
ใช่ไหมคะ
ที่สำคัญต้องใช้คู่กันเหมือนไบร์ทวินเนี่ย
ใช้คู่กันใช้คู่กันใช้คู่กัน
คู่กัน ปุ๊บแล้วก็ อ่ะยังไง ทุกอย่างอะไรก็ดี เนียนกริบ
โอเค
อ่ะ
ตายแล้ว
ขอบคุณความไว้ใจนะครับที่ CathyDoll มีให้กับทั้งผมและก็น้องวินนะครับที่เลือกพวกเราเป็นพรีเซนเตอร์ปีที่ สอง ด้วยขอบคุณมากๆครับ
นี่แหม่พูดเผื่อน้องวินนะอ่ะแล้วน้องวิน
CathyDoll Cover Matte Foundation รองพื้นซ่อนผิว ปกปิดขั้นกว่า ซ่อนผิวจริง ปิดผิวเนียนกริบ CathyDoll Cover Matte Powder Pack แป้งซ่อนผิว ปะเดียวเป๊ะ เก็บทุกรูขุมขน ด้วยนวัตกรรม Salicylic Acid Encapsulation ช่วยลดสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิว ปิดผิวจริง เผยผิวสวย ด้วยรองพื้นและแป้ง Cover Matte จาก CathyDoll
ความสนุกใหม่จาก CathyDoll CathyDoll With C Water Tint ด้วยวิตามินซีบำรุงริมฝีปาก พร้อมเติมสี ติดทนไม่ติดแมส CathyDoll Wanna Shine ลิปสติกสีปากฉ่ำ บำรุงปากวาวสีสวย CathyDoll Hyaluron Lip Moist ลิปไฮยา ปากจือ สีชัด บำรุงลึกล็อกความชุ่มชื้น ให้ปากอวบอิ่มเสมือนเติมฟิลเลอร์ เย็นสบายปาก CathyDoll Skin Fit Jelly Blusher Blush On เนื้อเจลลี่ แนบผิว soft touch สีชัดติดทน CathyDoll Air Relax Lip Blur นวัตกรรม Spa Color Pigment เม็ดสีพิเศษ เนื้อเบา สีชัด ปากไม่คล้ำ เบลอร่องปากเนียนสนิท ปากแก้มละมุนต้อง CathyDoll
ที่ฉันเข้าใจผิด
นานแล้วใช่ไหมก่อนจะออกคู่กันอย่างเงี้ย
นานไหม
นานเหมือนกันครับ คือ
จริงๆ ไม่ใช่แค่งานคู่กันครับงานเดี่ยวก็
ก็นะ
ก็นานแล้วเหมือนกันใช่ใช่ครับ
บรรยากาศแบบนี้คือหายไปนานแค่ไหนอะคะ
โอ้ตั้งแต่ตั้งแต่ต้นปีก็ยังไม่มีเลยสำหรับของผมนะยังไม่มีเลย อันนี้เป็นงานแรก อันนี้เป็นงานแรกของ
ตอนตอนที่เห็นที่เขาแบบของที่เอามาให้แล้วเป็นไงบ้างความรู้สึกแรกเราเป็นไงบ้าง
ครับ ดีใจครับดีใจคือมันเป็นของที่เราอยากได้อยู่แล้ว แล้วเราได้ใช้ทุกวันอยู่แล้วครับ แล้วก็เหมือนเขารู้ใจอ่ะแล้วก็เอามาให้ผมได้ก็ดีใจมากขอบคุณมากครับ
รู้รู้สึกถึงความใส่ใจของคุณไปไหมคะ
อะไรครับ
รู้สึกถึงความใส่ใจพี่เขาไหม
เขาเก็บรายละเอียด
ไม่ก็คือเราก็ใส่ใจกันอยู่แล้วหมายถึงว่าเราก็คอยดูอยู่แล้วว่าเออมีอะไรช่วยเหลือกันเราก็ช่วยเหลือกันตลอด
อยากได้รถเหมือนกันช่วงนี้
แล้ววินถ้าเกิดต่อไปงานของ
เนี่ยเดี๋ยววันเกิด
เออ
ปลายปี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 เตรียม
ต้องยิ่ง
บอกไว้
ใหญ่กว่าไหม
ต้องมีต้องมีการตอบแทนกันไหมเออ
เดี๋ยวต้องหาก่อนหาก่อนว่าคือเป็นอะไร
พี่ไบร์ทบอกได้เลยนะว่าอยากได้อะไร
อยากได้รถครับ
ไม่ต้องบอก
อันนี้บอกลอยๆหรือว่า
บอกตรงๆเลยครับ
Shining bright from afar. Know you are special and you're essential.